การเติบโต เกิดจากความมุ่งมั่น ตั้งใจ ปี สองพันยี่สิบห้า ปีแห่งการเติบโตอย่างยั่งยืน พบกับ สิบสี่ New AUM สองพันยี่สิบห้า เพชรอันดามัน หนึ่งสามแปด เพชรอันดามัน หนึ่งสามเจ็ด เพชรอันดามัน หนึ่งสี่ห้า เพชรอันดามัน หนึ่งสองเจ็ด เพชรอันดามัน หนึ่งสี่หก เพชรอันดามัน หนึ่งสามหก เพชรอันดามัน หนึ่งสองเก้า เพชรอันดามัน หนึ่งสามห้า เพชรอันดามัน หนึ่งสามหนึ่ง เพชรอันดามัน หนึ่งสี่ศูนย์ เพชรอันดามัน หนึ่งสองหนึ่ง เพชรอันดามัน หนึ่งสี่สาม เพชรอันดามัน หนึ่งสองสี่ และเพชรอันดามัน หนึ่งสองแปด